สวัสดีค่ะ วันนี้ของขวัญมาทำอะไรคะ
หมา
กินอะไรคะ กินข้าว กินข้าวกับอะไรคะลูก
พนิน
ปลานิลอะไรแล้ว กินข้าวกับอะไรคะ
ขา
ไข่ ไข่อะไรคะ
ไก่กุ้ง
ไม่ใช่ไข่ตุ๋น
ไก่กุ้ง
ไข่ดาวค่ะ แล้วก็กินอะไรคะ เนี่ย
เจอ
อันนี้อะไรคะ
กับ
กินกับตับย่าง อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะ ไหนกินให้แม่ดูสิ เอาข้าวใส่ด้วยนะ โอ้โห เอาข้าวใส่ด้วยนะคะ อือหือ กินอะไรน่ะ ไหนอ้าปากสิ วาย อือหือ เก่งจังเลย โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
อะไร
แซ่บไหม
ครับ
แซ่บ แซ่บหลายบ่ หลาย วันนี้ไปโรงเรียนไหมคะ
อืมวันที่
ขี้เกียจ ไม่เอาเข้าไปค่ะทีดี ทำไมถึงไม่ไปคะวันนี้วันอะไร
มาดู
โอ้โห วันหยุด รู้จักวันหยุดด้วย พี่ต้นข้าวไปไหมวันนี้
มา
พี่ต้นข้าวไปโรงเรียนไหมคะ
ไปโรงเรียนไหมจ๊ะ
ไม่ไปค่ะ วันหยุดไม่ไปค่ะ
มาดูมามาค่ะ
วันหยุดกินข้าวกับของขวัญไหมคะ
อาจารย์
เอากินอีกคำนึงให้แม่ดูสิ กินโชว์ทุกคนสิ วาย
อืม
อร่อยมากค่ะ
อันนี้
อร่อยแซ่บๆค่ะ อืมอืมอืมไหนกินตับสิ ไหนกินตับย่างสิ
อืม
ไม่กิน เอาข้าวใส่ด้วยนะคะ
อืม
วาย เอากินน้ำด้วยน้ำอยู่ไหน นี่น้ำอยู่นี่ น้ำอะไรเนี่ย
แก้ว
น้ำเย็น
จานดิน
อือหือ พอ บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ พูดก่อน พูดก่อนเร็ว <laughs> พูดก่อนเร็ว ฝากอะไร มันจะโดนข้าว บ๊ายบายค่ะ
ป๊าป๊า